ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมบาสโรบินสันนะครับวันนี้ก็ยินดีเข้าสู่รายการ ส่องสาว TikTok นะครับผมวันนี้เราก็จะมาส่อง TikTok กันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากที่ไม่ได้ทำนานอีกแล้วนะครับผมก็ใครที่อยากให้พี่แบบว่าเปิดกล้องบ่อยๆนะครับก็คอมเมนต์ไว้เลยนะพอดีแบบว่าพี่ก็อยากแบบเปิดกล้องแบบไม่เห็นหน้าไหนแบบว่าทุกคนอาจจะลืมพี่ไปแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม ไป โอเคเรามาดูคนแรกเลยดีกว่า โอ้โห นิคมไฮเทคนะครับน้องๆเชดลู่ คือแบบว่าน่ารักจริงน่ารักจริง ชื่ออะไรอ่ะโยเนมนะฮะก็คือน่าจะชื่อเนมนะครับน้องๆก็คือแบบว่า น่ารักเกินเอาอะไรวะเนี่ยกดอะไรไปวะนี่ครับผมก็ เดี๋ยวพาไปดูนะว่าเป็นยังไงอ่ะ โอ้โหน่ารักจัดดูดิเฮ้ยเพิ่งเรียนจบเลยเนี่ยหอย นี่ครับผมใครที่ อยากติดตามก็ลองเข้าไปติดตามมันได้นะครับเนี่ยโอ้ย โคตรเอาทุกคนก็ดูอยู่ดีครับน้องๆคือแบบ โหยน่ารักจัดนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าโคตรได้ โอ้โห เฮ้ยอายุเท่ากันเลยครับน้องๆสาวอุดรโรงงานโรจนะอยุธยานะครับผม น่ารักวาสนาผู้ใดเนาะคือแบบว่า น่ารักเกินไปหรือเปล่าครับน้องๆ ก็คือรู้สึกว่าเฟซพี่มิ่งมีแต่สาวโรงงานนะฮะตอนเนี้ย ไป ดูคนต่อไปเดี๋ยว อ๋อหอยเฮ้ยปาจิน กดใจไปครับน้องๆโอ้โห โอเคเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปดีกว่า โอ้โห โอปอที่ชอบฟังอินสลิกนะครับ อันนี้คือ WD ก็คือแบบว่า โคตรได้อะครับน้องๆก็คือตอนนี้ฟีดพี่มีแต่สาวที่คมประมาณเนี้ย เช็ดลูกไปดูต้องไปส่องนะครับก็ใครที่ติดตามก็นี่เลย โอ้ย เฮ้ย โอ้โห เช็ดลูก โอ้โหโคตรได้อ่ะบอกคำเดียวทุกคนดูดิ นี่ฮะโอ้โห ถึงกับขนลุกขนชันโหทุกคน เช็ดลูก วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปส่องสาวโรงงานนะครับผม คือไม่โคตรได้เลยดิ อ๋อ ตอนนี้คือผมก็ปาจีนเหมือนกันนะครับตอนเนี้ยเช็ดลูกอันนี้คือ โอ้ย น่ารักแล้วก็ขยันอีกนะทุกคนโอ้โห ทับเบิกแน่นอนทรงนี้ โอ้โห โคตรได้เลยว่ะทุกคนนะครับก็คนนี้นะครับโอปอผมขอกดติดตามไปเลยกัน สุดยอดจัดสุดยอดจริง
ใช้ชีวิตในแบบของเรา
โอ้โห
ร้ายไปก็อยู่ยาก ดีมากก็อยู่ไม่ได้ คนหวังดีอ่ะมีอีกเพียบ
WD อีกแล้วเหรอ
เงียบก็มีอีกเยอะ
ทุกคนครับ WD อีกแล้วครับน้องๆ
ใช้ชีวิตในแบบของเราร้ายไป
โอ้โห
ก็อยู่ยาก ดีมากก็อยู่ไม่ได้ คน
เอาเรื่องไง โอ้โห โอ้โหทุกคน บอกได้คำเดียว TikTok ดูดีครับ
ใช้ชีวิตใน
เฮ้ย WD แม่งมีแต่คนน่ารักจัดอะน้องๆสุดยอดทุกคนอาจจะไม่รู้ว่า WD คืออะไรก็คือเป็นโรงงานนั่นเองนะครับผมเฮ้ย อีกแล้ว WD อีกแล้ว กูกดใจแบบ ไม่หวั่นไม่ไหวฮะ เจอแต่แบบ WD เว้ย โคตรเฟี้ยวดูดิแต่ละคนแบบโคตรเด็ดอ่ะไอ้โคตรน่ารักอ่ะโหดูดิ คนนี้ โอ้โหดูดิ ดูดิ แต่ละคน อย่างได้นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะฮะผมวันนี้ก็วินทิปนะครับอันนี้เป็นรจนะอยุธยานะผม น่ารักเกิน ก็คือแต่ละคนแบบว่า โคตรได้นะครับผมโอเคไปดูคนต่อไป
หลงซอยไหนก็หลงได้ แต่อย่ามาหลงซอยนี้
WD อีกแล้วอ่ะโอ้โห
เดี๋ยวจะติดใจ
ผมสั้น โอเคเราไปส่องโปรไฟล์เดี๋ยวว่าเป็นไงฮะ โอ้โหแต่ละคนดูดิทุกคน ผมสั้นก็มา โหขนลุก ถึงกับขนลุกเลยครับน้องๆก็คือแบบว่าน่ารักเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยแม่งผมว่าแม่ง TikTok มันรู้งานเราอะทุกคนมันแบบว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิโอ้โหมาอีกแล้ว WD
ไม่เคยเจ้าชู้เวลารักใคร
ผมสั้นอีกแล้วฮะ
ถ้าผมหลายใจแล้วใครมันจะรักเดียวล่ะครับ
โอ้โห ตอนนี้ครับผมก็คือ TikTok แม่งแบบเหมือนนำส่งแต่แบบนี้แบบเดียวเลยเว้ย โหโหดจัด อันนี้แคนนอนนะทุกคน ก็ได้เหมือนกันนะน่ารักเหมือนกันเฮ้ยทำไมแม่งมีแต่คนน่ารักวะเนี่ย เฮ้ย เดลต้าตอนนี้สมุทรปราการ โคตรได้อ่ะ แต่ละคนนะครับ เจออีกแล้วปาจีน WD นี่คนนี้ได้นะได้สองคนแหละ คนนี้แนวแบบญี่ปุ่นนะแนว เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ทุกคนนะครับทุกคนว่าไงอ่ะ ผมว่างั้นอ่ะ โอ้โห WD มาอีกแล้ว นี่ครับ มันก็แบบว่า น่ารักทุกคนอ่ะ ตั้งแต่เจอมาก็น่ารักทุกคนเลยนะครับ นี่เป็นเครื่องบินช่างเจกนะทุกคนใครติดตามก็ รอชมได้ <laughs> เครื่องบินช่างเจกบินได้แล้วนะครับน้องๆ เฮ้ย304อันนี้ไดนามิกนะทุกคน อันนี้เป็นโรงงานอีกโรงงานหนึ่งนะทุกคน เฮ้ยผมว่าแม่งเอาเรื่องนะคนเนี้ยโอ้ย กดใจไปเลย โหโคตรได้ เอาจริงนะ 90% เลยแม่ง TikTok มันส่งมาแต่ WD โหแต่ละคน ถึงกับคนลุกคนชัน เฮ้ยนี่ CMK ว่ะ อันนี้ก็เป็นโรงงานปลาจีนเหมือนกันนะฮะโห โคตรได้อะครับน้องๆก็ใครที่แบบว่า อยากให้พี่ส่องอะไรนะคอมเมนต์ไว้ล่างคลิปได้เลยเว้ย มาผมจะ จบคลิปแล้วเพราะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินโหย ทำไมมีแต่คนน่ารักวะอันนี้คนเดิมป่าวะอ๋อคนเดิมทุกคนโอเค โหน่ารักจัด นี่สยามไอซินนะครับน้องๆ โอ้ อันนี้เป็นสมุทรปราการ เชลลูโคตรน่ารักอ่ะ โอเค ไม่ไหวแล้วทุกคนก็ TikTok มันนำส่งมาแต่แบบ น่ารักเกินไปนะน้องๆโอเคก็ประมาณเท่านี้ด้วยกันนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ด้วยกันนะครับใครที่อยากให้พี่ส่องรถหรือว่าส่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวพี่จะ มาทำคลิปแบบว่าเปิดกล้องแบบนี้บ่อยๆนะผมเพราะว่าให้หายคิดถึงนะ เพราะว่าพี่แบบว่าไม่ได้ทำตั้งใจทำคลิปเลยนะทุกคนก็พี่จะตั้งใจอีกครั้งนะโอเคก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เจอกัน